สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาทำการโมวิทยุเดิมๆ FM AM เนี่ยแหละครับของยี่ห้อ Histar รุ่น อาร์ เอ สามสามสาม ให้มันเนี่ยสามารถกักเก็บพลังงานได้ โดยการยัดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์เข้าไป เพื่อให้มันชาร์จซ้ำๆชาร์จวนๆได้ครับ ผมตีว่านะอย่างน้อยให้มันใช้งานได้สัก สอง ปี ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วล่ะครับ และเหตุผลที่ผมโมก็เพราะว่าแบตเตอรี่เดิมๆที่เขาใช้เนี่ย เขาบังคับว่าต้องใช้เป็นถ่านไซส์ขนาดดีนะ หนึ่งจุดห้า โวลต์จำนวน สาม ก้อน และถ้าหากแบตเตอรี่ไฟหมด เราก็จะต้องเปลี่ยนถ่านตัวนี้นะยกชุดใหม่ ไม่สามารถประจุไฟเข้าไปใหม่ได้ พูดง่ายๆก็คือถ้าถ่าน สาม ก้อนพวกนี้นะ เราเปิดเพลงฟังทุกวันทุกวันเนี่ย ผมกางสถิติออกมาแล้วครับ เราจะฟังได้เฉลี่ยแค่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันเท่านั้นเอง ผมจะตีว่าเราฟังได้ประมาณ หนึ่ง เดือนแล้วกันครับ หนึ่ง เดือนถ้าหากเราใช้ถ่าน สาม ก้อน แล้ว หนึ่ง ก้อนเนี่ยขายก้อนละ ยี่สิบ ยี่สิบ คูณ สาม นะ ก็จะเท่ากับ หกสิบ ก็จะเท่ากับว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเสียตังค์อยู่ประมาณ หกสิบ บาท ปีหนึ่งก็จะเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ บาท และถ้า สอง ปีนะ เราก็จะต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองนะ ค่อนข้างแพงเป็นอย่างมากเลยครับ และข้อเสียอีกอย่างหนึ่งสำหรับแบตเตอรี่แบบนี้ก็คือ ถ้าถ่านเนี่ยมันพลังงานเหลือน้อยๆ และก็เก็บทิ้งไว้นานๆ มันก็จะมีคราบน้ำยาเยิ้มออกมา ซึ่งมันจะเป็นตัวกัดกร่อนน็อตสปริง กินเหล็ก ทำให้มันเกิดสนิมขึ้นได้ครับ สำหรับการโมนะฮะ มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยครับ ผมก็จะใช้เป็นชุดชาร์จตัวเก่านะฮะ ผมจะยกมาทั้งชุดเลยครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เป็นคลิปวิธีการชาร์จแบตลิเธียมไอออน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อี พี ที่สอง เรามาเริ่มโมกันได้เลยครับ แกะฝาหลัง แกะถ่านออกมาก่อนครับ แล้วก็คลายน็อตทั้งสี่ตัวออกมา หลังจากนั้นพอเปิดออกมาก็จะเจอกับแผงวงจร ให้เพื่อนๆตัดขั้วบวกขั้วลบที่มันต่อกันอยู่เนี่ยตัดออกจากกันครับ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกับแบตลิเธียมของเรา เดี๋ยวผมจะใส่อะแดปเตอร์ตัวเมียแบบนี้เข้าไป เพราะฉะนั้นผมก็จะทำการเจาะรูเพื่อใส่หัวปลั๊กอะแดปเตอร์ตัวนี้ครับ หลังจากนั้นก็ใส่น็อตหมุนๆนะฮะยึดให้มันแน่นครับ ก็คือผมจะไม่ใช้หัวไมโคร ยู เอส บี ตรงนี้แต่จะจ้ำขั้วบวกกับลบตรงนี้ออกไปบัดกรีแทนครับ หลังจากนั้นก็บัดกรีติดกับแจ็คครับ และสำหรับตัวบอร์ดเนี่ยผมก็จะติดตั้งให้มันหันออกไปแบบนี้นะครับเพื่อให้เราเนี่ยเห็นแสงจากด้านนอกจะได้รู้ว่าแบตเนี่ยมันเต็มหรือยัง แล้วก็บัดกรีขั้วบวก หุ้มด้วยท่อหดครับ บัดกรีขั้วลบ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหด แล้วก็ลนด้วยไฟแช็กครับท่อมันก็จะหดลงนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งนะก็คือเราไม่ต้องใช้เทปพันสายไฟเนี่ยไม่ต้องมาพันเองแล้วก็ไม่ต้องมียางมาติดมือด้วยครับ ผมก็จะหาพื้นที่ที่วางแบตเตอรี่ เนี่ยผมจะไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการเจาะด้วยหัวสว่าน แล้วก็ใช้สายล็อกคล้องออกมาแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็พันด้วยเทปกระดาษ แล้วผมก็จะลองด้วยโฟมกันกระแทกอีกหนึ่งชั้นเพราะว่าเราก็ไม่รู้นะฮะว่าผู้ใช้อย่างคุณแม่เนี่ยอาจจะทำตกหล่นแล้วแบตเตอรี่เนี่ยมันเกิดความกระทบกระเทือนแล้วก็เสียหายหรือเปล่า หลังจากนั้นก็ล็อกให้แน่นครับ ต่อขั้วบวกขั้วลบให้เรียบร้อย แล้วก็ลนไฟให้มันหด หลังจากนั้นก็ทำการล็อกบอร์ดครับ ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่แต่สำหรับการใช้งานจริงเนี่ยมันแข็งแรงทนทานมากๆครับ จัดสายไฟให้เป็นระเบียบ ถ้าเกิดว่ากลัวมันไม่แน่นเราก็ใช้กาวร้อนเนี่ยหยอดเพิ่มอีกทีก็ได้ครับ ทีนี้มันก็จะดูแข็งแรงทนทานไม่น่าจะหลุดลุ่ยไปไหนแล้วล่ะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบกลับเข้าที่เดิม ขันน็อตเข้าไปครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานดูครับ
ทุกท่านนะฮะที่ทักทายกันเข้ามาตอนนี้ครับผมสวัสดีคุณแว่นวีระยา
เนี่ยเสียงมันก็ออกเหมือนเดิมเลยครับ
คุณยายนะ
เสาไฟภูผา เก้าเก้าเก้า ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร
ที่ไร อยากเธอ
เหลืออยู่อย่างเดียว คือทำสติกำหนด
เสี่ยงเนื่องจากในผู้ป่วยโรคตับแข็งตับ
ส่วนตัวชาร์จเนี่ย ก็สามารถซื้อหัวที่มันเป็นแบบอะแดปเตอร์แบบนี้นะที่เป็นแบบ ห้า โวลต์มาชาร์จก็ได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีจะดัดแปลงนะโดยใช้สาย ยู เอส บี แล้วเอาสายสีแดงสีดำเนี่ยออกมา แล้วก็ต่อเข้าหัวแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับ สมมุติว่าผมเอาเสียบแล้วถ้ามันเนี่ยกำลังชาร์จอยู่ มันก็จะเป็นไฟสีแดงออกมาครับ และเมื่อเราชาร์จเต็มแล้ว ไฟมันก็จะกลายเป็นสีฟ้า ผมจะชาร์จประมาณครึ่งวันถึงจะได้ครับ แบตมันถึงจะเต็ม เพราะว่าผมเคยโมแอร์ตรงนี้ไป มันจะค่อยๆชาร์จที่กระแสน้อยๆ สำหรับค่าเสียหายที่ผมใช้ไป ก็อยู่ประมาณร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองครับ โมเสร็จแล้วรับรองว่ามันคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับ และสำหรับการชาร์จหนึ่งครั้ง แล้วมันใช้ได้นานกี่วันเนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์ทีหลังนะฮะ หลังจากคลิปนี้ลงไปแล้ว เพราะว่าผมจะต้องเอาไปให้คุณแม่ทดสอบทดลองฟังอีกทีหนึ่งครับ สำหรับคลิปนี้นะ ผมขออธิบายไว้เท่านี้ก่อน ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ